ปีใหม่ไทยดูดวง 7 วันเกิดรวมถึง 12 ปีนักษัตรและ 12 ราศีสิ่งที่ต้องทำให้ดีขึ้นหรือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นท่านผู้ฟังทุกท่านคะพบกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้นะคะสำคัญมากๆเลยเพราะเราจะมาดูดวงในวาระโอกาสของปีใหม่ไทยค่ะเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนทั้งเดือนฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของทางช่องเรานะคะเราจะมีการดูดวงตลอดทั้งเดือนไล่ไปตั้งแต่การดูดวงของบุคคลที่เกิดทั้ง7วันหลังจากปีใหม่ไทยในเดือนเมษายนไปแล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร รวมถึง12ปีนักษัตรและ12ราศีด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้เราจะไปเปิดความลับของสวรรค์แล้วก็ไปรู้ความสำคัญของดวงชะตาของบุคคลที่เกิดทั้ง7วันในปีใหม่ไทยว่าจะเป็นอย่างไร ดูดวงบุคคลทั้ง7วันซึ่งจะเริ่มต้นจากคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีและวันศุกร์รวมไปถึงวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายเพื่อจะได้เห็นภาพรวมของดวงของคุณนะคะ หลังปีใหม่นี้แล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังหรือสิ่งที่จะต้องทำให้ชีวิตของตัวเองนี้ดีขึ้นจะเป็นวิธีไหนบ้างอะไรบ้างที่จะเสริมดวงชะตาของคุณไปเริ่มดูดวงจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะโดยปกติแล้วเมื่อก้าวเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่ก็คือหลังจากวันที่13เมษายนเป็นต้นไป ก็จะเป็นปีมะเส็งโดยสมบูรณ์การก้าวล่วงตั้งแต่ปีมงคลเข้าสู่ปีมะเส็งนี้ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็จะต้องบอกได้เลยค่ะว่าปีนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังที่สุดในพื้นดวงก็คือความเบื่อหน่ายจากอาชีพการงานหรือการทำงานที่ทำให้คุณมีความทุกข์และส่งผลในเรื่องของการเงิน ที่จะทำให้มีปัญหาได้ในอนาคตเรียกง่ายๆคือปีนี้คือวันอาทิตย์ในการงานการเงินอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ฉะนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนปีมะเส็งไปแล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือการบริหารจัดการด้านการเงินการจับจ่ายใช้สอยให้ระมัดระวังให้มากรวมถึงการลงทุนการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพินิจพิเคราะห์ความสุกงอมรอบคอบมากที่สุด ดังนั้นนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์หลังจากที่พ้นปีใหม่ไทยไปแล้ว เป็นสิ่งที่จะต้องตอกย้ำว่าเราจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต และให้อยู่ในภาวะที่ต้องไม่ประมาทในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก หรือการตัดสินใจในทุกๆอย่าง ถ้าคุณสามารถทำในสิ่งที่เราแนะนำได้ก็จะบอกได้เลยนะคะว่าชีวิตการกิน การอยู่ การใช้เงิน การงานก็จะราบรื่น และไม่มีอุปสรรคใดๆมากนัก พูดง่ายๆคือปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้าง คนรัก และก็จะผ่านไปได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์หลังจากเดือนเมษายนไปแล้วต่อให้มีปัญหาด้านการเงิน การงาน ความยากลำบากกายลำบากใจ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่จะมองเป็นอุปสรรค จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ ขอให้คุณอย่าประมาทและตัดสินใจที่บุ่มบาม กล้าได้กล้าเสียจนน่ากลัวเกินไป อะไรที่มั่นใจให้ปรึกษาทีมงานคนรอบข้าง คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ การได้โชคลาภความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์ที่รอคุณอยู่นั่นเอง ฉะนั้นก็ถือว่าดีมากนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ต่อไปเราจะมาดูพื้นดวงของบุคคลที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ว่าเดือนเมษายนเป็นต้นไปนี้ หรือว่าปีใหม่ไทยจะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์จะต้องบอกว่าปีนี้ทั้งปี ทั้งหลังจากก้าวเข้าสู่ปีมะเสงแล้วคนที่เกิดวันจันทร์จะมีความกังวลกับเรื่องงาน เรื่องเงินมากเป็นที่สุดค่ะ และจะมีความหวาดวิตกในเรื่องของชีวิต การบริหารจัดการตัวเองค่อนข้างมาก มีความห่วงใยลูกน้อง บริวาร คนรอบข้าง คนรัก คนในครอบครัวสูง ฉะนั้นปีนี้คนที่ เป็นปีที่มีความเครียด ความกังวลในเรื่องเหล่านี้ จะกวนใจ คนที่เกิดในวันจันทร์มากที่สุดดังนั้นเราจะมาดูดวงนะคะว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ปี 2568 เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเสงในเดือนเมษายนนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว นี่ชัดเจนในราหูอมจันทร์ ดังนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์สิ่งที่เราบอกไว้คือ เหมือนปีนี้มันจะต้องผ่านวิบากกรรมอะไรบางอย่าง ในเรื่องของชีวิต โดยเฉพาะราหูอมจันทร์จะทำร้ายเรื่องของความคิดความอ่านความไม่สบายกายไม่สบายใจ ปีนี้คุณจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ พูดง่ายๆคือเมื่อก้าวเข้าสู่ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันมืดมนมืดมิดอย่าคิดว่าชีวิตตัวเองไม่มีทางออกค่ะเพราะคุณยังมีพ่อมีแม่มีคนที่รับผิดชอบมีคนเลี้ยงดูมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รักให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออยู่พูดง่ายๆคือคนที่เกิดในวันจันทร์ถ้าปีนี้มีความกังวลใจอะไรมีปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้อย่าคิดคนเดียวทุกคนเดียวนะคะหรือหาทางออกคนเดียวไม่ได้ก็ให้ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรารักและไว้ใจก็จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จและจะมีทางออกได้อย่างง่ายดาย คนวันจันทร์ปีนี้นะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ชิดหรือคนที่เรารักรวมไปถึงในปีนี้ถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้มากเพราะบุญกุศลนั้นจะนำพาชีวิตของคุณให้ผ่านพ้นปัญหาด้วยวิกฤตชีวิตไปได้อย่างน่าอัศจรรย์และที่สำคัญจะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาในทุกๆเรื่องที่สำคัญที่สุดปีนี้จะบอกเลยนะคะว่าไม่แปลกใจเลยที่คนที่เกิดวันจันทร์จะมีความกังวลกับเรื่องคนในบ้านและครอบครัวเพราะเขามีความกังวลใจลึกๆในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวบริวารคนรอบข้างพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีความสุขที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะย้ำว่าคนที่เกิดในวันจันทร์ปีนี้ความทุกข์เกิดจากใจและความกังวลใจล้วนๆดังนั้นให้ตั้งสติมีความคิดมีความสุขุมรอบคอบอย่าประมาทในการใช้ชีวิตติดขัดอะไรให้น้อมนำบุญหรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้จะนำพาไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องถูกจุดและจะทำให้คุณมีความสุขตลอดปี 2568 ค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาดูดวงบุคคลที่เกิดในวันอังคารโดยพื้นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้วต้องบอกว่าคนวันอังคารจะเหนื่อยกับการทำงานและจะต้องบู๊ลุยออกรบกับสิ่งที่เรียกว่างานที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเลยพอสมควรดังนั้นคนที่เกิดในวันอังคารนะคะปีนี้จะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาของการต่อสู้ดิ้นรนโดยเฉพาะเรื่องของการงานอาชีพการลงทุนการทำมาหากินการใช้ชีวิตในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินต่างๆอีกทั้งยังเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสสำหรับบุคคลที่เกิดในวันอังคารอยู่เสมอดังนั้นอยากจะแนะนำอะไรคุณค่ะหลังจากปีใหม่ไปแล้วคนวันอังคารควรจะต้องทำอะไร การมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าให้คุณมีพละกำลังกาย เตรียมกำลังสมอง กำลังใจ และก็สิ่งที่เรียกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจ นี่แหละค่ะ จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ ส่งผลดีในแง่ของการต่อสู้ การดิ้นรน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงแต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและต้องทำอยู่คนเดียว คนวันอังคารเองดูพื้นฐานคนที่บู๊ลุย และทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองอยู่เสมออยู่แล้ว ดังนั้นปีนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ความสำเร็จในระยะอันใกล้ ในอนาคตอันใกล้ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้อยู่เสมอแต่ที่สำคัญปีนี้คนวันอังคาร เราแนะนำอย่างหนึ่งนะคะว่ามันทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล ศีลภาวนาถ้าคุณทำดีย่อมได้ดี หากทำชั่วคิดไม่ดี ทำไม่ดี ก็จะนำพาซึ่งความล้มเหลว หรือชีวิตที่มีปัญหาค่อนข้างหนักจะบอกคุณอย่างหนึ่งนะคะว่าคนที่เกิดในวันอังคารปีมะเส็ง สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด คือเรื่องของอารมณ์ การกระทำความใจร้อน การกระทำที่ผิด เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง การทะเลาะเบาะแว้ง การสร้างปัญหาหรือแม้แต่การนำพามาซึ่งทุกกายทุกใจนี้ เป็นเรื่องที่คนวันอังคารต้องหลีกเลี่ยงนั่นก็หมายความว่าปีนี้ขอให้อยู่ในศีลในธรรม ตั้งมั่นในคุณงามความดี สิ่งที่คุณฝ่าฟันและก็ปรารถนา จะให้ความประสบความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ และมุ่งหวังไว้ทันทีค่ะ นี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ต่อไปคือคนที่เกิดในวันพุธค่ะปี 2568 เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้ว คือเดือนเมษายนนี้ คนวันพุธนี้เองค่ะ จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมาก รวมถึงการบริหารจัดการเงินด้วยเช่นเดียวกัน แต่เป็นปัญหาในเชิงของความเครียด ความกังวล ความวิตกจริต ความคิดมาก ความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตคนวันพุธนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการดูแลบริวาร และคนรอบข้างมาก ฉะนั้นความกังวลใจ การไม่พักผ่อน การไม่นอนหลับ หรือความทุกข์มากเกินไป มันจะทำให้ชีวิตคุณไม่มีความสุข ฉะนั้นก็ปล่อยวางบ้างก็จะดีที่สุดค่ะ คำแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็ง ตั้งแต่เดือนเมษายนปีใหม่ไทยเป็นต้นไป คนที่เกิดวันพุธจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร ตั้งแต่เมษายนไปคุณที่เกิดวันพุธ อย่าหักโหมทำงานหนัก ความเหนื่อยความเครียด ความการไม่ได้พักผ่อน การกินน้อยนอนน้อยนี้ จะทำให้คุณป่วย ฉะนั้นเครียดได้นะคะ ทุกข์ได้ แต่สุดท้ายต้องปล่อยวาง และมีชีวิตรักษากายรักษาใจ ดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นทางออกที่ทำให้คนที่เกิดในวันพุธนั้นมีความสุขตลอดทั้งปี การกินการอยู่การเงิน เราไม่ห่วงเลย ถ้าคนในวันพุธดูแลสุขภาพได้ดี มีกำลังใจ กำลังใจที่เข้มแข็งในการทำมาหากิน เราก็เชื่อว่าคุณนั้นจะผ่านพ้นกับอุปสรรคไปได้ เพราะเทวดาคุ้มครองคนดีหรือบุญกุศล คอยส่งผลให้ดีอยู่แล้วก็ทำให้คนที่เกิดในวันพุธนั้นมีความสุขกายสบายใจ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ปี 2568 แต่เน้นย้ำอีกทีนะคะว่า คนวันพุธอย่าทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่พักผ่อนไม่นอนหลับ ไม่ดูแลสุขภาพร่างกาย และจิตใจของตัวเอง จะทำให้ตัวเองนั้นมีความทุกข์ทั้งกายและใจ ไปตลอดทั้งปี ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงและต้องระมัดระวังที่สุด ถัดมานะคะคือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี โดยพื้นฐานดวงเมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2568 เข้าสู่ปีมะเสง จากปีมะโรงสู่ปีมะเสงนี้ ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีปีที่แล้ว จะดูเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต ทุกอย่างมันล้ามันถอยไปหมด แต่พอเข้าสู่ปี 2568 หรือเข้าสู่ปีมะเสงแล้ว สิ่งที่จะทำให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีคิดได้ และมีความสุขมากขึ้นก็คือความรับผิดชอบ ในเรื่องของครอบครัว การเงิน การงาน แล้วก็ชีวิตบริวารลูกน้องค่ะ ก็จะทำให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น มีเป้าหมาย รู้จักวางแผนชีวิตใหม่ และมีพลังงานกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ที่จะเดินหน้าเพื่อสร้างสรรค์ทำงานทำหน้าที่ของดวงของคุณ ให้ประสบความเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี ดังนั้นนะคะ ถือว่าเป็นปีของการลุกขึ้นใหม่มานับหนึ่งใหม่ เราจะแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้จะต้องใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถในการวางแผนชีวิตในทุกๆด้าน ให้ไปสู่ความสำเร็จประสบชัยชนะ และมีความสุขในด้านต่างๆ จากการบริหารจัดการในทุกๆเรื่อง ก็จะทำให้คุณมีความสุขความสำเร็จในอนาคตที่รออยู่ การทำอะไรก็ตาม มันก็จะมีอุปสรรค มีปัญหา ความไม่มั่นใจ ความกังวลใจ สิ่งที่ควรให้เราไม่รู้สึกดีกับสิ่งนั้นรอบๆข้าง อันนี้โดยเฉพาะเรื่องของคนรัก คนในครอบครัว คนที่เราอยู่แวดล้อมบริวาร ที่ไม่เข้าใจอะไร แล้วก็ไม่เข้าใจเราด้วย ก็จะทำให้มันเกิดปัญหาได้ แต่สุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าความใจเย็น เวลาการปรับทัศนคติกับสิ่งที่คุณคาดหวัง และรอ นั้นรวมถึงเวลา วางแผนอย่างเป็นระเบียบขั้นตอน ลำดับที่ถูกต้องความสำเร็จที่งดงามที่จะรอคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะช้าหรือจะมีผลตอบแทน ที่ต้องรอระยะเวลาที่ยาวนาน แต่สุดท้ายแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็จะมีความสุขความสำเร็จตลอดปีมะเส็ง 2568 นี้อย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่ถึงแม้ว่าจะเครียดจะกังวล แต่สุดท้ายผลที่จะทำมาก็สวยงามค่ะ ลำดับต่อไปคือคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ปีมะเส็ง คนที่เกิดวันศุกร์ปีที่แล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอื่อย อืด เบื่อ แล้วก็ใช้ชีวิตชิลๆ ไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรมากมาย แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งนี้แล้วคนที่เกิดในวันศุกร์จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรบางอย่างมากระตุ้นหรือบีบคั้น ให้คุณต้องลุกขึ้นมาทำมาหากิน ทำงานวางแผนชีวิตใหม่ ตั้งต้นใหม่ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น ไม่ชิลๆ ไม่สบายสบาย ไม่แบบไม่เรียกอะไร ไม่ลุกลี้ลุกลน ไม่วุ่นวายอย่างนี้ ไม่ใช่คำตอบมันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรที่ใหม่ๆที่ดี การมีชีวิตที่สุขกายสบายใจ ในอนาคต การวางแผนในอนาคตที่ยาวนาน ดังนั้นสำหรับบุคคลที่เกิดในวันศุกร์ แนะนำให้ทำงานหนัก ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ การดูแลคนในครอบครัว คนรักบริวาร ญาติพี่น้อง หรือลูกน้องต่างๆนานา รวมถึงการทำงานหนักเพื่อมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยาวนาน และต้องใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถที่สุขุมรอบคอบ คิดพินิจพิเคราะห์ พิจารณา และวางแผนเพื่อก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ พร้อมกับการทำงานหนักที่มุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย ก็จะผ่านและขับเคลื่อนไปได้อย่างน่าอัศจรรย์สุดท้ายแล้วคนที่เกิดในวันศุกร์ก็จะบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและมีรางวัลความสำเร็จจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนสนับสนุนเป็นอย่างดี ดังนั้นเชื่อว่าคนที่เกิดในวันศุกร์ปีนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยไม่สบายเหมือนปีที่แล้ว แต่เมื่อทำงานทำการแล้ว สุดท้ายแล้วชีวิตก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง และมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ไว้ใจ มอบความสำเร็จให้รางวัลกับคุณอย่างงดงาม และนี่ คือที่น่าดีใจมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อมานะคะถึงการดูดวงในวันสุดท้ายสำหรับบุคคลที่เกิดในวันเสาร์เมื่อเดือนเมษายนผ่านพ้นปีใหม่ไทย ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นอย่างไร ค่ะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะในปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการพักผ่อนการนอนหลับการใช้ชีวิตแบบสบายๆคล้ายๆกับคนที่เกิดวันศุกร์เลยแล้วก็มักจะมีแผนการมีความมุ่งหวังอะไรที่อยู่ในใจ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำเมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งคนที่เกิดวันเสาร์ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ต้องมานับหนึ่งใหม่ในเรื่องของการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงในเรื่องขององค์กรเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องของเป้าหมายในอนาคตทั้งที่ปีนี้อาจจะไม่ได้ส่งเสริมและไม่ได้มีการสนับสนุนหรือไม่โชคดีในเรื่องของการเงินมากนักแต่สุดท้ายแล้วชีวิตของคนในวันเสาร์ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนต้องแบกรับภาระเรื่องราวต่างๆมากมายฉะนั้นปีนี้นะคะคนที่เกิดในวันเสาร์ถ้ามีอะไรต้องเคลียร์ต้องจัดการดูแลต้อง set up อะไรใหม่ๆนี้ก็ขอให้ไปเคลียร์ปัญหาเหล่านี้ซะเพื่อที่จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่และมีโอกาสวางแผนชีวิตใหม่ในปี 2568 ไปจนถึงปีหน้าชีวิตที่มีความสุขเรียบง่ายตามประสาครอบครัวหรือคนที่พึงพอใจในชีวิตที่เรียบง่ายสงบกับครอบครัวคนรักดังนั้นนะคะคนที่จะต้องระมัดระวังคนวันเสาร์คือความเครียดความกังวลในเรื่องของงานของเงินและหนี้สินและที่สำคัญคนที่เกิดในวันเสาร์ปีนี้ระวังเรื่องสุขภาพจะป่วยในเรื่องของความดันเรื่องขาเรื่องของความมีทุกข์ไม่สบายใจเรื่องราวต่างๆความเครียดนี้ทำให้คุณที่เกิดวันเสาร์กังวลตลอดทั้งปี แต่ท้ายที่สุดแล้วแก้ได้ด้วยอะไรคะเรื่องครอบครัวคนรักปีนี้คนวันเสาร์นี้โชคดีเรื่องอะไร เรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องความอบอุ่นของชีวิตคู่การมีเพื่อนสนุกสนานการกินการอยู่ที่มีความสุขมากของการใช้ชีวิตแต่คนวันเสาร์ปีนี้ต้องระวังเรื่องของการสูญเสียบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือแม้แต่เรื่องของการงานการเงินที่อาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานล้มเพื่อลุกเลิกเพื่อเริ่มใหม่อะไรต่างๆนานานี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจและยอมรับสภาพไป สุดท้ายแล้วอย่าทุกข์กายทุกข์ใจจะทำให้คุณนั้นมีสุขภาพที่ไม่ดีและความเครียดตลอดปี 2568 ฉะนั้นรักษาสุขภาพรักษาใจของตัวเองไว้ เพื่อจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมากมาย สุดท้ายก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จตลอดทั้งปีค่ะสำหรับบุคคลที่เกิดในวันเสาร์และนี่คือคำพยากรณ์ของบุคคลที่เกิดในวันทั้ง7เมื่อเปลี่ยนปีนักษัตริย์จากปีมะโรงสู่ปีมะเสงในวันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ไทยนั่นเองหวังว่าจะนำคำพยากรณ์หรือคำทำนายไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณสูงสุดทั้งนี้ทั้งนั้นการดูดวงบุคคลทั้ง7วันนั้นเป็นการดูดวงแบบภาพกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมและอาจไม่มีความเฉพาะเจาะจงหรือความแม่นยำเฉพาะบุคคลเพราะเป็นการถ่ายดวงให้คนทั่วประเทศมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในช่วงเทศกาลวันหยุดยาววันสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไปกราบไหว้บิดามารดาเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระพุทธรูปที่ดีที่เป็นมงคลกับชีวิตเพื่อขอพรให้ตัวเองนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่องการเงินการงานความรักแล้วก็ความสุขความสมหวังในทุกๆด้านก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองมินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ